เรื่อง พุทธทำนาย ความฝันที่เป็นจริง ตอนที่หนึ่ง โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสงบความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัท ผู้ที่มีความสนใจใฝ่ในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจฟังกันให้ดีๆเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่พระศาสนาสืบต่อไป ตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีในวันนี้ ธรรมิกถาที่ควรนำมากล่าวในวันนี้ อืมอาตมาขอให้ชื่อหัวข้อเรื่อง ความฝันที่เป็นจริง ความฝันที่เป็นจริงเป็นชื่อหัวข้อที่จะนำมากล่าว ท่านทั้งหลายก็คงจะต้องมาคิดชงน สนเท่กันบ้างละว่าทำไมความฝัน จึงเป็นจริงจึงเอาเรื่องราวนี้ขึ้นมาพูด ความจริงเรื่องนี้ ได้มีคำพูดจาเล่าขานกันมาตลอดเวลาอันยาวนานในกลุ่มของพระพุทธศาสนา อย่างเรื่องความฝันสิบหกข้อของพระเจ้าปเสนทิโกศล และพระพุทธเจ้าได้เล่า ตรัสทำนายไว้ให้เห็นมันจะเป็นปัจจัยแก่โลกในอนาคต ผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคกลาง ให้ชื่อว่าทำนายปฐเวน ทำนายปฐเวน ปฐเวนก็คือปเสนที่โกศลคนไทยคนลาวเราพูดอะไรสั้นๆปเสนที่โกศลมันพูดยากก็เลยว่าปฐเวนไปซะเลยเรียกว่า ทำนายปฐเวน ความฝันสิบหกข้อของพระเจ้าปเสนที่โกศลนี่อันหนึ่งละ ที่ความฝันแล้วมันค่อยๆมาเป็นภาพแห่งความเป็นจริงในฝันนั้นในรูปของความเปรียบเทียบ และอีกประการหนึ่งก็ความฝันของพระพุทธเจ้าของเราเอง ก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้ในคืนหนึ่งก่อนจะตรัสรู้นั้น ท่านก็ได้ฝันอีกเหมือนกันในฝันนั้น ก็บอกให้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฝันของพระพุทธเจ้านั้นก็มีเล่าไว้ในพระไตรปิฎก แล้วก็ ในส่วนความฝันของพระเสนทิโกศลนั่นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกอีกเหมือนกัน อยู่ในลักษณะของพระบาลีแต่อยู่ในคนละนิกายกัน คงจะต้องนำมาเล่ากันไปพร้อมๆกันเพื่อประกอบ และอีกประการหนึ่ง ในชาดก ในชาดก ที่เราได้ฟังกันบ่อยๆก็คือเรื่องพระเวสสันดร ซึ่งมีในคุตถกนิกายชาดกอีกเหมือนกัน ในเรื่องพระเวสสันดรนี่ก็จะเกี่ยวกับความฝัน ความฝันของพระนางมัทรีหรือว่ามัททีคนอีสานว่านางมัทที ภาคกลางเรียกว่ามัทรีมัทรีนั่นแหละ แต่ในภาษาบาลีเขาเรียกว่ามัททีมันถูกกับภาษาชาวอีสานพูด ทางภาคกลางไปออกเสียงเป็นมัทรี นี่ก่อนที่ชูชก จะมาขอเอาลูกน้อยทั้งสองในคืนนั้นนางก็ฝัน ในความฝันนั้นมันก็ เป็นความจริงดังฝันนั่นแหละ ถึงแม้ว่าไม่จะเป็นเรื่องราวอย่างนั้นแต่มันก็มีเหตุการณ์สั่นสะเทือน จิตใจอย่างเดียวกัน แล้วก็ความฝันของพญาสนชัย ผู้ครองกรุงศรีพีเชษฐ์อุดร ในขณะที่ชูชกจะจูงหลานหลงทางพลัดหลงเข้ามาใน เมือง ในคืนนั้นพระเจ้ากรุงศรีพีก็ฝัน ก็ฝันอีกเหมือนกัน แล้วก็เป็นจริงดังฝันนั้น แล้วก็ความฝันต่างๆเหล่านี้มันมักจะมีมา ให้เราเห็นบ่อยๆเป็นหลักฐาน แต่ว่าความฝันของท่านทั้งหลายเอาแน่ไม่ได้นะนอนคิดปรุงแต่งไปแต่เรื่องเลขเรื่องเบอร์ แล้วก็ไปพยายามฝันไปนบต้นไม้กาบภูเขากาบท่าน้ำแผ่นดินคอย ฝันเห็นเลขสองตัวสามตัวอะไรต่างๆไปหาพระหาเจ้าก็ไปนิมนต์ให้ท่านฝัน เลยเกิดพระอรหันต์อรหมุนขึ้นบนภูเขาเหล่ากาที่ไหนก็ปีนป่ายกันไปเพื่อไหลไข่หยดหอบเครื่องอยู่ของกินดีๆไปถวายพระอรหมุนเหล่านั้น เพื่ออยากจะให้ท่านฝันพระอรหันต์ก็เลยกลายเป็นอรหมุนฝันมากไม่ฝันก็ต้องฝันแหละทีเนี้ย เป็นอย่างนี้ เอาขึ้นต้นวันที่เขาพากันไปใหญ่เลย เราต้องการจะพูดในเรื่องความฝันที่เป็นจริงหรือเรียกว่าพุทธทำนาย ก็เลยเล่าเป็น background เป็น title ไว้ก่อนว่าความฝันนี่มันเป็นจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ ฝันที่จริงที่สุดประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์น ชาวอเมริกานั่นก็ฝันเป็นจริงต่อมาก็ความฝันนั้นกลายเป็นจริง ทีนี้ทำไมความฝันนั้นจึงต้องเกิดมาเป็นจริงบ้างไม่จริงบ้างอันนี้ก็น่าคิดอีกเหมือนกัน โบราณกาลท่านเคยตรัสเอาไว้เรื่องความฝันนั้นมันมีเหตุของมันอยู่ เรียกว่ามีความฝัน เหตุให้เกิดความฝันเนี่ยมีอยู่หกประการหกประการ หนึ่งวาติโกสุบินังปสติ ฝันเพราะลมกำเริบ ธาตุลมมันกำเริบ ปั่นป่วนในท้องในไส้นอนหลับไปฝัน ฝันตื่นขึ้นมาพอดีเลยปวดท้องพอดี ฝันว่าปวดท้องส้มท้องถ่ายอะไรต่างๆตื่นขึ้นมาอ้ามันกำเริบ มันก็ต้องไปจริงๆ บางทีเด็กๆได้มันเยี่ยวใส่ที่นอนเยี่ยวรถที่นอนหรือผู้ใหญ่เยี่ยวรถที่นอน ไม่มีสติฝันว่าตนเองไปเยี่ยวไปอาบน้ำไปเยี่ยวมามันก็ไหลออกนั่น พระอาจารย์กล่าวว่าวาติโกสุปินังปัสสติฝันเพราะลมกำเริบปิติโกสุปินังปัสสตินี่อันที่สอง ฝันเพราะดีกำเริบน้ำดีกำเริบ ทำให้ไม่สบายนั่นแหละก็ฝัน เสมหิโกสุปินังปัสสติ เสมหะกำเริบเป็นขี้กระเยอนอนหลับไปก็ฝันอีกแหละ ตื่นขึ้นมาก็เป็นจริงๆ ทีนี้มันมันมันสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันที่สี่ เทวตูปสังหารโกสุปินังปัสสติ ฝันเพราะเทพสังหรณ์ ฝันเพราะเทพสังหรณ์นี่คงจะเกี่ยวกับนางอย่างความฝันของนางมัทที ความฝันของนางมัทที ความฝันของพระยาสนชัยเหล่านี้เรียกว่าฝันเพราะเทพสังหรณ์ หรือความฝันของคนอยู่ดีๆแล้วฝัน มีคนมาบอกเลขบอกหวยไปซื้อจริงๆก็ถูกเนี่ยเทพสังหรณ์ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนเกี่ยวดองข้องญาติผูกพันกันมาด้วยบุญญาบารมีเคยสร้างสมเคยอบรมมาก็เลยเกี่ยวดองข้องญาติเลยมาฝันมาบอกให้ ไม่ต้องไปหาพระอรหันต์อรมุนบนภูไหนก็ฝันถูกเองที่เรียกว่าเทว ตูปสังหารโกสุปินังปสติ อันที่สี่ ฝันพระเทพสังหรณ์ อันที่ห้าสมุทาจินโตฝันจากประสบการณ์ สมุทาจินโตสุปินังปสติฝันจากสิ่งที่ได้สะสมไว้ในความรู้สึกตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันได้สัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์อะไรต่างๆมันเก็บสะสมไว้อยู่ใน subconscious mind พูดเป็นภาษาฝรั่งก็ว่าอย่างนี้นะ เรียกว่าเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกหลับไปตื่นขึ้นมานิดหนึ่ง มันก็ทำงานขันธ์ห้ามันก็ทำงานของมันแล้วแต่เราไม่มีสติเราก็เลยไม่รู้ว่ามันฝัน ว่ามันเป็นจริงเป็นจังตื่นขึ้นมาเต็มที่ความฝันก็สลายไปนี่เรียกว่าสมุทาจินโตสุปินังปสติ ฝันจากประสบการณ์ อันที่หกปุพพนิมิตโต สปินังปสติบุญบาปทำไว้แต่ปางก่อนปรากฏเป็นความฝันนี่มันมีอย่างนี้ อย่างความฝันของพระพุทธเจ้าความฝันของพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านทำสมาธิภาวนา อยู่ในป่าอยู่ในเขา บางทีท่าน เครียดอยู่กับการเพ่งจิตอยากจะให้มันหลุดมันพ้น จิตมันจะเป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิกัดเคี้ยวกัดฟันเพ่งมี ศรัทธามอบจิตมอบใจให้แก่การปฏิบัติ บางทีท่านหลับลงไปเนี่ยท่านฝันนะ ฝันเป็นตุเป็นตาเป็นเรื่องเป็นราวสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็นเสร็จแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ค่อยๆเป็นความจริงขึ้นมา สองปีสามปีสี่ปีห้าปีเป็นความจริงขึ้นมาบางทีฝันว่า ตนเองเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศล่องลอยไปในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลไปพบความสวยสดงดงามกลุ่มก้อนเมฆภูเขาเหล่ากา มองเห็นผู้คนข้างล่างเยอะแยะ ตื่นขึ้นมาในจิตที่กำลังเครียดอยู่กับการเพ่งก็ทำความเพียรวันนั้นสบายใจ เหมือนกับจะก้าวหน้าแล้วมันก็ก้าวหน้าจริงๆสติสัมปชัญญะแก่กล้าขึ้นมาสมาธิสงบระงับมากขึ้นรู้อะไรเห็นอะไรมากขึ้นนี่เรียกว่าปุพพนิมิตโตสุปินังปัสสติ เรียกว่า บุญบาปทำให้ แต่ปางก่อนได้ปรากฏให้เห็นเป็นความฝัน นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้ทางฝ่ายอภิธรรมเขาก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นพิเศษของฝัน เขาบอกว่า ปุพพสมุทาจินตานิมิติโกสุปินังปัสสติ สิ่งที่สะสมไว้ในชาติก่อน ในชาติก่อนได้สะสมไว้ยังไงบางทีปรากฏฝันเอา อันนี้ก็มีอีกเหมือนกันนะท่านทั้งหลายช่วยฟังให้ดี ท่านก็ว่าปุพพสมุทาจินตานิมิติโกสุปินังปัสสติ สิ่งที่สะสมไว้ในชาติก่อน บางทีไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยคิดหลับตานอนหลับไปฝันเห็นเหตุการณ์เห็นสถานที่เก่าๆซึ่งในชีวิตจริงๆเราก็ไม่เคยพบเห็นฝันเห็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยแต่ก็เหมือนรู้จัก บางคนหนักเข้าไปกว่านั้นฝันเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นน้องซึ่งเป็นคนละเชื้อชาติสัญชาติมาหากันบอกฉันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องตั้งแต่ชาติก่อนอยู่ตรงโน้นตรงนี้อย่างนี้มันก็มีนะ หรือบางคนก็ฝันเห็นคนนั้นเป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน มาบอกเป็นห่วงซื้อเอาเสดอตัวนั้นตัวนี้ไว้สันคอยเป็นห่วงเจ้าหลายไว้สันเนี่ยคือที่สะสมไว้ในชาติก่อนๆนู่นเคยเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเหมือนอย่างพระพาหิยะ ที่งัวชนตาย เรือแตกแก้ผ้ามาอยู่ตั้งแปดเก้าปีลอยคอในทะเลขึ้นมาเกาะขอลอยน้ำได้เจ็ดวันที่เมืองท่าทารุจิริยะ เสร็จแล้วคนทั้งหลายก็ตื่นเต้นเขาบอกว่าเป็นพระอรหันต์ตนเองก็เลยสวมบทบาทมาดพระอรหันต์มันเลยทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรใครเอาผ้ามาถวายก็ไม่เอาไม่นุ่งไม่ห่มทั้งนั้น เปลือยกายเลย คนก็เคารพบูชาสร้างวัดสร้างวาให้ใหญ่โตตนเองก็นุ่งใบไม้มันต่อไปตลอดเวลาเก้าปี ในวันหนึ่ง ท่านคิดของท่านว่าท่านนี่คือพระอรหันต์องค์หนึ่งคนจึงมาเคารพกราบไหว้เหมือนพระอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ถ้าหากเราไม่เป็นพระอรหันต์จริงเนี่ยเขาจะมากราบมาไหว้มาถวายสักการะเราทำไม ถ้าอรหันต์มีในโลกเรานี่แหละคนหนึ่งหนึ่งในอรหันต์ทั้งหลายท่านคิดของท่านยังยิ้มย่องยังจริงพยองเลยทีเดียวเขาเอาลาภสักการะมาเป็นเครื่องวัด ในขณะนั้นท่านนอนหลับท่านก็ฝัน แต่ในอรรถกถาก็บอกว่าไม่ได้ฝันนะมีตัวจริงๆมาบอกเลยว่าโอ้ยท่านนั้นไม่ใช่พระอรหันต์พระอรมุนอะไรดอกการกระทำของท่านนั้นเป็นเพียง การหลอกลวงโลกเท่านั้นหนทางที่จะไปเป็นพระอรหันต์ไม่มีอยู่ในปฏิปทาของท่านนู่นพระอรหันต์อยู่นู่น เหนือนี่ขึ้นไปร้อยยี่สิบโยชน์นครหนึ่งมีชื่อว่าสาวัตถีมีวัดวาอารามใหญ่โตชื่อเชตวันพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นอยากเป็นพระอรหันต์จริงก็ต้องไปตรงโน้นว่าอย่างนี้ พาหิยะก็สลดใจก็ต้องเดินทางมันทั้งคืนเลย ว่ากันว่านั่น สิ่งที่มาบอกนั่น เป็นสิ่งที่สะสมไว้ในชาติก่อนปุพพสมุทธาจินตานิมิติโก ว่ากันว่าในอรรถกถาเทวดาที่มาบอกนั้นเป็นเพื่อนกันแต่ชาติก่อนเคยบวชด้วยกันประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน สี่คนสามคนเดี๋ยวนี้ยังไปเป็นพ่อค้าอยู่ทางเมืองชายแดนคนที่สามคือ อาพาหิยะแล้วก็เรือแตกลอยคอมาเป็นพระอรหันต์เกอยู่ตรงนี้ส่วนองค์ที่สี่เป็นเทวดานั้นบอกว่าได้บรรลุอนาคามีไปอยู่นู่นสุทาวาสนู่น มันเป็นอย่างนั้น ก็เลยมามาบอกสงสารกันเพื่อนเก่ากันเนี่ย นี่เป็นเหตุให้เกิดฝันความจริงสิ่งที่เรียกว่าปุพพสมุทธาจินตานิมิติโกเนี่ยสิ่งที่สะสมไว้ในชาติก่อนนั้น ก็พอจะอนุมานได้กับคำว่าสมุทธาจินโตสุปินังปัสสติฝันจากประสบการณ์ ประสบการณ์ตั้งแต่ย้อนหลังไปวันนี้เมื่อวานนี้เมื่อซืนนี้ก็ถือว่าเป็นชาติก่อนได้นะไม่ต้องตายเน่าเข้าลงแล้วมาเกิดใหม่ ชาติก่อนคือปละโลโกโลกอื่นขณะอื่นจากขณะนี้เพราะเหตุนั้นอันนี้ก็สรุปเข้าเป็นอันเดียวกันได้ที่เรียกว่าปุพพสมุทธาจินตานิมิติโกสมุทธาจินโตสุปินังปัสสติฝันจากประสบการณ์ก็ดีฝันจากสิ่งที่สะสมไว้ในชาติก่อนก็ดี อ่าทีนี้มีฝันแบบอภิธรรม ฝันแบบอภิธรรมนี่ก็ก็ต่อมาเอกมีคำว่า คาตุโขพโตสุปินังปัสสติฝันเพราะธาตุแปรปรวน พระเวสสันดรเคยพูดกับนางมัทที นางมัททีฝันในคืนนั้นนะ ฝันในคืนนั้นหากฝันเพราะเทพสังหรณ์ เทวทูปะสังหารโกเทวดาสังหรณ์ สงสารนางเหลือเกินว่าพรุ่งนี้ละหนอนางจะมีความทุกข์ขื่นขมโทมนัสปริเทวนาการลูกสุดที่รักดังดวงตาดังหัวใจจะพัดพรากจากเธอไป ในขณะที่เธอเข้าป่าดงพงไพรหาหัวมันลูกไม้เพราะขณะนี้ไอ้ชูชกกำลังแขวนเปนอนอยู่ใกล้ๆกระท่อมอาสมของนางโดยนางไม่รู้จักอะไรเลย พรุ่งนี้นางเข้าไปชูชกก็จะมาขอเอาเด็กสองคนไปแหมเทวดาทนไม่ได้สงสารนางเหลือเกินผู้มีแต่คุณงามความดีปฏิบัติลูกปฏิบัติผัวอยู่ในป่าดงพงไพร หาหัวมันผลหมากรากไม้มาเลี้ยงแหมเทวดาทนไม่ได้ก็เลย เทวทูปสังหารโก สุปินังปสติเทวดาก็เลยสังหรณ์ทำให้นางกระวนกระวายร้อนผ่าวูอยู่ทั้งตัวจะหลับก็ไม่หลับ พลิกไปพลิกมาเดี๋ยวลมร้อนๆก็พัดวูมาจากเวิงผาหน้าเขามาปะทะยอดไม้ไพรพฤกษ์มาถูกร่างกายของเราของนางเหมือนกับลมพัดมาจากขุมอเวจีมหานรกนางแปลกใจกาวนกวายลำบากลำบนใจเหลือเกินทำไมนอนไม่หลับ แล้วค่อนรุ่งนางก็ม้อยหลับไป ในขณะที่ม้อยหลับไปนางก็ฝัน ฝันเห็นบุคคลตัวใหญ่ๆร่างกายกำยำร่ำสันน่ากลัวมือ หน้าตาทำมึงถึงแยกเขี้ยวกล้ามเป็นมัดๆเหมือนยักษ์ปักลัน เอาดอกไม้สีแดงทัดหัวนุ่งผ้าเตียวสีแดงเสื้อไม่ใส่มือขวากำดาบมันวาบ ขาวปราบเลยมือซ้ายก็กระชาก ประตูยกตีนขึ้นกระทืบประตูเข้ามาหานางแล้วมือซ้ายก็จับผมนางลากออกมา ตัดตีนสีมือแล้วควักเอาดวงตาเอาหัวใจนางมาแหวะโอ้ยนางขอร้องอ้อนวอนขอ พรขออภัยขอชีวิตเอาไว้เอกคนนั้นมันไม่ฟังมันตัด ตีนสีมือตัดเท้าตัดแขนมาทันทีเลยพาอกแหวะ อกเอาหัวใจออกมาขยี้ควักเอาดวงตานางตื่นขึ้นมาพางลูบดูขาดูแขนดูตาดูอะไรยังมีอยู่ใจเต้นตูมตามร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าเหตุการณ์เช่นนี้จะต้องมีแก่ชีวิตเราแน่ๆ ความฝันนี้ก็เลยไปถามพระเวสสันดร ยังไม่สว่าง เวสสันดรก็เลยสวนออกมาใช้อีกอันหนึ่งว่าคาตุโขพโตสุปินังปัสสติมัชชีเอ้ยว่างั้น ดูก่อนพระนางความฝันของพระนางนั้นเพราะธาตุแปรปรวนเคยอยู่ในพระบรมมหาราชวังเคยอยู่เย็นเป็นสุขท่ามกลางพรมอันนุ่มนิ่มอยู่ดีกินดีมีคนป้อนหิวโหยอะไรต่างๆแต่บัดนี้นางมาอยู่ในป่าในเขากินเผือกกินมันหัวมันลูกไม้อะไรต่างๆนางคง ทำอะไรไม่ได้ อย่างสมัยก่อนแล้วในที่สุดธาตุมันก็เลยแปรปรวนมันก็เลยฝันไปทั่วเอาเอาแน่นอนไม่ได้ที่เรียกว่าธาตุโขพโตสุปินังปัสสติฝันเพราะธาตุแปรปรวนเนี่ย ความจริงนางฝันเพราะว่าเทวดา เทวดาสังหรณ์ เทวตูปสังหารโกสุปินังปัสสติแต่พระเวสสันดรก็ยักเอามาตอบว่าธาตุโขพโตฝันเพราะธาตุแปรปรวนนี่อันหนึ่งนะ และอันหนึ่ง ฝันอีกแบบแง่อภิธรรมอนุภูตปุพโตอารมณ์ที่ได้สะสมก่อนๆได้เก็บมาให้ฝัน อย่างหูได้ยินเสียงตาได้เห็นรูปพออกพอใจอะไรต่างๆในกลางวันหรือในวันก่อนในในก่อนหลับไปก็ฝันเหมือนคนเคยสูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่มาตั้งนานแล้วห้าปีสิบปีนอนหลับไปก็ยังฝันได้สูบบุหรี่บางทีตื่นมาว่าเอ๊ะทำไมเรายังฝันสูบบุหรี่อันนี้เลยด้วยอนุภูตปุพพโตสุปินังปัสสติ อารมณ์ที่ได้สัมผัสก่อนๆมันเก็บมา ความจริงเหล่านี้ก็สรุปอยู่ในด้วยกันได้ที่ว่า อนุภูตปุพพโตอารมณ์ที่ได้สัมผัสก่อนๆนี่เก็บมาก็พอจะ อนุโลมเข้ากันได้กับคำว่าสมุทาจินโต จากประสบการณ์ต่างๆก็เก็บมา แล้วอันที่สามแบบอภิธรรมเรียกว่าเทวโตปสังหารโกเทวดาสังหรณ์บอกเหตุ อันนี้ก็ตรงกับคำที่กล่าวมาแล้วที่นางมัททีได้ฝัน ที่ว่าเทพเทวทูปสังหารโกสุปินังปฏิอันเดียวกัน อุปนิมิโตอำนาจบุญและบาป มันก็ตรงกันเป็นอันว่าใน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 อภิธรรมเนี่ยฝันแบบอภิธรรมจะมีอยู่สี่อัน และฝันแบบพระสูตรแบบอรรถกถาไปรวบรวมมาอีกก็มีอยู่หกอัน รวมแล้วเป็นอันเดียวกันทั้งนั้นแต่เพียงแต่ใช้ศัพท์ผิดกันไปนิดหน่อย เอาสรุปอีกทีหนึ่งว่าความฝันนั้นมันมันมาจากเหตุหกอันวาติโกสุปินังปัสสติฝันจาก เพราะลมกำเริบนี่ปิติโกสุปินังปัสสติฝันเพราะดีกำเริบไปโรงพยาบาลบ่อยๆถุงน้ำดีอักเสบอะไรต่างๆตาเหลืองอะไรขึ้นมาเนี่ย อันที่สามเสมิโกสุปินังปัสสติฝันเพราะเสมหะกำเริบเป็นขี้กระยือหายใจไม่ออกกลางคืนนอนหลับๆก็ฝัน อันที่สี่เทวตูปสังหารโกสุปินังปัสสติฝันเพราะเทพสังหรณ์ อยู่ดีๆฝันเห็นสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็นบุคคลที่ไม่เคยคุ้นไม่เคยรู้จักแต่เป็นเหมือนกับรู้จักกันมาบอกเหตุบอกลางอันนั้นจะเกิดขึ้นอันนั้นจะมีมา อย่างนี้อันที่ห้าสมุทาจินโตสุปินังปัสสติฝันจากประสบการณ์จะได้เก็บสะสมมาจากอารมณ์เก่าๆอันที่หกปุพพนิมิตโตสุปินังปัสสติบุญบาปได้ทำไว้แต่ปางก่อนปรากฏเห็นเป็นความฝัน อย่างเป็นอย่างนี้ หกอันนี้จะรวมกันแล้วมันอยู่เพียงเท่านี้แต่เอามารวบรวมกันเก็บโน้นมาเก็บนี้มามันก็มีมีประมาณสักสิบเอ็ดอัน แล้วก็สรุปลงด้วยกันได้ เอาล่ะเป็นอันว่าวันนี้เราจะพูดกันเรื่องความฝันทุกคนก็เคยฝัน เมื่อพูดถึงความฝันนี่ใครๆก็รู้ว่าเออเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่สำหรับคนที่ไม่เคยฝันเลย คงจะแปลกประหลาดคงจะมหัศจรรย์มากว่าอะไรคือความฝันก่อนนอนอยู่ดีๆฝันไปโน่นไปนี่ คงจะแปลกใจ เพราะเหตุนั้นทุกๆคนเคยฝันฝันได้เรื่องฝันเป็นความจริงบ้างฝันไม่จริงบ้าง ฝันไม่เกี่ยว อะไรกับความเป็นอยู่ของเราเลยก็ได้ฝันมาจากประสบการณ์ที่เก็บสะสมมาจากอารมณ์ต่างๆอะไรทำนองเนี้ย เพราะเหตุนั้น เรื่องความฝันที่เป็นจริงนี่เรา เอานำมาพูดนั้นเพราะว่ามีคนได้ขอร้องให้อาตมามาหลายทิศหลายทางทางมุกดาหารโน่นก็ดีทางเมืองอุบลก็ดี อาทางนครพนมมีคนเขียนจดหมายมาว่าอยากจะให้ท่าน ได้เล่าเรื่อง พุทธทำนายอะไรต่างๆที่คนโบราณเคยเล่าบางคนบอกว่าเห็นท่านพูดนี่เหมือนผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยากจะฟังก็เลยไตเติ้ลมันตะยาวยืดเลยเพราะว่าไอ้ความฝันนี่มันมีบางครั้งก็เป็นจริงดังกล่าวแล้ว ประธานาธิบดีลินคอล์นแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมีคนเคารพนับถือรักมากบุคคลคนได้มีส่วนสร้างสรรค์อเมริกาให้ เด่นดังให้ยิ่งใหญ่โตปลดทาสเลิกทาสออกมาแบบสมัยพระเจ้า อยู่หัวปิยมหาราชของเราก็ดีการรวบรวมสหรัฐอเมริกาให้มาเป็น Union of America นั้นก็ดีคนนี้เป็นคนดีมากแต่วันหนึ่ง ก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตไปสิบวัน ประธานาธิบดีลินคอล์นนี่ได้นอนหลับไป เพราะคนนี้เป็นคนขยันมากแม้แต่เลิกงานมาดึกๆดื่นๆยังฝ่าฟืนเองนะ ชาวบ้านได้เห็นแกฝ่าฟืนนะประธานาธิบดีฝ่าฟืนแต่สมัยก่อนโลกมันยังไม่เจริญ ฝ่าฟืนเสร็จอาบน้ำอาบท่าก็เข้านอน ในขณะที่นอนหลับไปใกล้สว่างก็ฝัน ฝันยังไงรู้ไหม แต่ฝันเห็นความเงียบเงียบเหมือนตายเลย ไปไหนมาไหนเงียบนานๆได้ยินเสียง หมาเห่าหมาหอนวิเวกวังเวง แล้วความเงียบนั้นได้ถูกทำลายไปด้วยเสียงร้องไห้ระงมคืนขมระทมทุกข์เหมือนว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรันทดความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็แปลกใจไม่เห็นใครมีแต่เสียงร้องไห้ เมื่อเสียงนั้นร้องไห้เงียบ ก็เดินขึ้นไปชั้นบนก็เห็นไฟสว่างสว่างไม่มีใครในบ้านตนเอง เดินลงมาชั้นล่างก็เห็นทหารยาม ยืนถือปืนอยู่เดินเข้ามาหา แล้วก็เห็นโลงศพ อยู่ข้างๆแล้วก็เลยถามว่านั่นอะไรทหารยามบอกว่าศพครับผมมาเฝ้าศพศพใคร ก็บอกว่าศพของท่านประธานาธิบดีถูกคนร้ายยิงตาย พอพูดอย่างนี้บอกว่าอืมให้ดิชอบคนก็ประธานาธิบดีก็คือเรานี่เอง แต่ทำไมอ่ะเรายังยังอยู่ประธานาธิบดีไหนอีก และท่านก็ตื่น ตื่นมาก็ซึมกระทือคิดเอ๊ะทำไมมันฝันอย่างนี้ ทำไมฝันอย่างนี้ ตลอดเวลาเจ็ดวันแปดวันถึงวันที่เก้า เช้ามาวันที่เก้า ท่านได้นั่งรถม้าไปกับศรีภรรยาของท่าน ภรรยาก็เลยถามว่าหมู่นี้รู้สึกว่าเห็น ท่านประธานาธิบดีเงียบเหงาซึมเศร้าไม่ค่อยพูดค่อยจาไม่ร่าไม่เริงเหมือนก่อนท่านมีอะไรในจิตในใจหรือ ประธานาธิบดีลินคอล์นก็บอกว่าอืม ฉันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าฉันฝันแปลกๆภรรยาก็ถามว่านี่ เธอเธอเชื่อความฝันด้วยหรือมีแต่ยายแก่เท่านั้นเนี่ยเขาเชื่อความฝัน ท่านก็บอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกแต่ฉันฝันแปลกๆถ้าหากความฝันนี้เป็นจริงเรื่องราวในศาสนาในคัมภีร์ไบเบิลในคัมภีร์ศาสนานั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเหลวไหลจนเกินไป ภรรยาถามว่าเธอฝันว่าอะไรท่านก็เล่าให้ฟังว่าฝันเห็นความเงียบเงียบเหมือนตายนานๆได้ยินเสียงหมาเห่าหอนโหยหวนวิเวกวังเวงน่าหวาดสะพรึงกลัวที่สุดเลยพอเสียงสุนัขเห่าหอนเงียบไปก็ได้ยินเสียงร้องห่มร้องไห้ปริเทวนาการคืนขมระทมทุกข์เหมือนกับโลกทั้งโลกเต็มไปด้วยทะเลแห่งความทุกข์ หยาดน้ำตาของดินฟ้าอากาศเหมือนจะเป็นแต่ความคลื่นรันทดใจร่วงหล่นลงมา เมื่อเสียงร้องไห้เงียบ ฉันขึ้นไปข้างบนก็เห็นแต่แสงไฟและฝันว่าลงมาข้างล่างเห็นทหารยามยืนถือปืนเฝ้าโลงศพ ถามว่านี่อะไรเขาบอกว่า มาเฝ้าโลงศพศพใครท่านประธานาธิบดีถูกคนร้ายยิงตาย ว่าอย่างนี้ แม่ภรรยานั่นฟังอย่างเงียบก็แล้ว ความฝันเธอน่ากลัวจริงนะ แต่แต่ว่าความฝันก็คือความฝันไม่มีใครเชื่อความฝันนอกจากยายแก่ เท่านั้น ท่านประธานาธิบดีก็บอกว่าจริงสิ โชคดีนะที่ฉันไม่เชื่อความฝันแต่ฉันเชื่อความฝันนี่ฉันคงจะทุกข์ตายในความฝันนี่แหละก็เล่าอย่างเงี้ย และในขณะที่เล่าให้ภรรยาฟังตอนเช้า ตอนเย็นก็ไปดูละครที่โรงละครแห่งชาติ กำหนดจะไปดูละครในกำหนดไว้ก่อนแล้วล่ะแต่วันนั้นไปช้าไปหน่อย ละครเขาก็เล่นไปก่อนพอประธานาธิบดีไปถึงละครการแสดงก็เงียบทุกคนยืนขึ้นร้องเพลงแบบว่าเราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโรงหนังก่อนฉายหรือว่าฉายหนังจบอาตมาเคยจำได้ตอนเป็นฆราวาสพอฉายจบก็ข้าบราพุทธเจ้าโลดทุกคนลุกพรึบนี่ นี่ก็เหมือนกับเมื่อท่านประธานาธิบดีเดินขึ้นไปแล้วถึงโรงละครทุกคนก็เงียบแล้วก็ยืนขึ้นร้องเพลงสรรเสริญ Hail to the Chief ปรากฏว่าพอเพลง สรรเสริญ Hail to the Chief จบลงไป ท่านก็ยืนรับ ฟังการร้องเพลงที่สรรเสริญนี่นะ พอเสียงเพลงจบเสียงปืนก็ระเบิดขึ้น เขายิงมาจาก ตอนบนสายหัวท่านประธานาธิบดีเลย และก็ตาย นี่ความฝันนี่ก็เป็นจริงอีกแหละเพราะเหตุนั้นทำเป็นเล่นไปนะท่านสาธุชนทั้งหลายความฝันเป็นจริงก็มี อาตมาจึงนำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง